การเก็บของตก
อืม
ส่งคืนเจ้าของอันนี้ก็น่าชื่นชม แม่บ้านที่จังหวัดสระบุรีครับเก็บทองได้ 2 บาท
อืม
เมื่อ 1 ปีที่แล้วนำส่งตำรวจ
ครับ
ปรากฏว่าตามหาเจ้าของมา 1 ปียังไม่มีใครมารับคืนสุดท้ายเรื่องนี้จะจบยังไงไปดูกันครับ
ก็ขอขอบคุณค่ะ ที่ มีวันนี้กับหนู เพราะว่าหนูตั้งใจที่จะมาคืนเจ้าของทองค่ะ แต่ถ้ามันเป็นของหนูหนูก็ขอบคุณค่ะที่ ท่านสารวัตรท่านดูแลให้แล้วก็ ด้วยความซื่อสัตย์ ต่างคนต่างก็ ดีค่ะขอบคุณค่ะที่ส
คุณผู้ชมครับ นี่คือคนที่เก็บทองได้
ครับ
2 บาทในวันนั้นเท่ากับ 80,000 บาทในวันนี้แล้วนะหมายความว่า 2 บาททองคำ
อืม ใช่ครับ
และทองมันแพงขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมคิดดูว่าราคาทองเนี่ยมันแพงถึงขนาดที่ว่าตอนนี้ถ้ารวมเป็นมูลค่าก็คือนะมันบาทแล้ว
ราคามันพุ่งสูงไปแล้วอะ
40,000 ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ 2 บาทก็ 80,000 กว่าบาทนะครับคุณผู้ชมแล้วทำไมต้องร้องไห้คือร้องไห้ด้วยความไม่ได้อยากได้ทองนะต้องบอกก่อนว่าพี่คนนี้เนี่ยตอนที่เก็บทองได้ก็นำมาส่งคืนตำรวจเพื่อให้ตำรวจตามหาเจ้าของแต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าของอะไรก็ตามที่เราเก็บได้แล้วถ้าเกิดเจ้าของเนี่ยเขาไม่มาเอาคืนเนี่ยเราจะได้สิทธิ์ในการได้ของนั้นต่อนะ
อืม ครับ
แต่มันต้องรอเป็นปีนะครับนี่แหละก็มันก็เหมือนกับถูกหวยย่อมๆเหมือนกันนะ
อืม
สำหรับแม่ค้าท่านอันนี้นะครับเป็นแม่บ้านท่านนี้ชื่อว่าคุณปนัดดานะครับหลังจากที่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ15 กรกฎาคม 1 ปีที่แล้วเก็บทองคำได้ที่ริมถนน
อา
ในพื้นที่ตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานแล้วก็เจอเนี่ยแวบไปเห็นอันนี้เลยแล้วก็หยิบขึ้นมา แล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยส่งมาให้ตำรวจประกาศตามหาเจ้าของก็ ลงในช่องทางต่างๆแล้วจนกระทั่ง1 ปีผ่านไป เจ้าของไม่รู้ตัวจริงๆแหละว่าทำทองหายทำทองหล่น
อืม ครับ
อาจจะไม่ทันได้ติดตามข่าวอาจจะไม่ได้มีการไปแจ้งความกับตำรวจนะ
ใช่
ทีนี้มันก็เลยตามเลยนะครับทองนี้มันก็รอ1 ปีเผื่อว่าใครจะมาแสดงตนแสดงหลักฐานแล้วก็เอาของคืนจนกระทั่งมาถึงวันนี้คุณผู้ชม
ครับ
ในที่สุดแล้วพอไม่มีใครมาเอา
อา
เท่ากับว่าเจ้าของเนี่ย สละสิทธิ์แล้ว
ครับ
คนที่เก็บได้ก็รับไม้ต่อ
อืม
มันก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นนะครับอันนี้เป็นข้อกฎหมายนะคุณผู้ชมนะรู้ไว้ใช่ว่านะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บอกเอาไว้ว่าเมื่อ เราเก็บของหล่นได้ เจ้าของไม่มารับไม่มาแสดงตัวภายใน1 ปี นับตั้งแต่วันที่มีคนเก็บของได้
ครับ
1 ปีนับไปเลย 365 วัน
อืม
1 ปีแล้วไม่มาเอาคนที่เก็บได้ก็จะกลายเป็นเจ้าของใหม่โดยปริยาย
ฮะ
กฎหมายอนุญาตกฎหมายให้สิทธิ์แต่ต้องบอกว่าเก็บแล้วส่งให้ตำรวจ
อืม ครับ
ไม่ใช่เก็บแล้วอยู่เงียบๆอันนั้นขโมยลักทรัพย์นะฮะคุณผู้ชมครับเก็บของตกถ้าไม่นำส่งคืนเราอาจจะผิดฐานลักทรัพย์หรือยักยอกทรัพย์ได้
เก็บนิ่งๆไว้ไม่ได้นะ ใช่ เออ ครับ
เก็บของต้องคืนถ้ารู้ว่าใครเป็นเจ้าของคืนเจ้าของถ้าไม่รู้ส่งคืนตำรวจ
ถูกต้อง
แล้วทีนี้เนี่ยก็รอนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ได้อยากได้หรอกแต่กฎหมายเขาจะให้เราเอง
ใช่
ว่ารอ1 ปีถ้าไม่มีคนมาเอาเราก็จะได้แบบนี้
เออ
จะได้รู้ไว้ไม่อย่างนั้นการอุ้ยปีนึงเหรอ
ฉันเก็บไว้ก่อนเลยเก็บไว้ก่อนเลยไม่ได้
เดี๋ยว เงียบๆไม่บอกใครดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยอันนี้ไม่ได้ <chuckles> ถูกต้อง
อาจจะเป็นความผิดเลยนะ จะมีความผิดขึ้นมาทันทีเลย
จะกลายเป็นขโมยของคนอื่นเขาทันทีเลยนะฮะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ